สนามแข่งขันเรือยาวภาคอีสานฝั่งเฮากำลังสิเริ่มขึ้นครับ อีกบ่ดนได้เจอกันแน่นอนครับ ผมนำภาพบรรยากาศเก่าๆ มาวอร์ม มากระตุ้นความทรงจำของพี่น้องครับ เพื่อพบพ้อกันในปีนี้ นี่คือสนามเมืองอุบลราชธานี พี่น้องเฮาชาวเรือ ปีนี้เจอกันแน่นอนครับ
ไม่ท้อไม่แท้ คุณราชนาวี ในฝั่งทางโน้นของวารินชำราบเจอกับสาวปิ๊กวัฒนาพร มามีสั่งดัน วัดใต้ท่ากำลังคู่คี่สูสี คู่คี่สูสี ดูดีดูไม่ออก บอกไม่ถูก ดูที่กลางสนามแล้วตอนนี้ หัวเพียงหัว ท้ายเพียงท้าย กอดคอหอมแก้ม ไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้เป็นจ่า เป็นผู้ว่านายอำเภอ ยังดูไม่ออก บอกไม่ได้ ตัดกันมา ระเบิดเถิดเทิงแล้วที่
พี่น้องครับ พี่น้องจ๋า มาดูร่องน้ำแดง ร่องน้ำแดงยังแหลมอยู่ สาวพิงค์วัฒนาพร มามีสั่งดัน พี่ น้อง โอ้ย วัดใต้ท่า เอาจ้ะ ว่าไง มาแรงเหลือเกิน มาแล้วสองแมตช์ เก็บมาหกแต้ม บอกว่าแมตช์ที่สามจะเป็นเก้าแต้มหรือไม่ สับ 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 แล้วก็สับ สับ อัดกันขึ้นมา แล้วจ้า
เอาแล้วไง สาวพิงค์ สาวพิงค์วัฒนาพร จะมามีสั่งดันจากวัดใต้ท่าของเราเอง เอาละเว้ย มีคะแนนมาแล้ว 6 คะแนน คุณราชนาวี คุณราชนาวีลงมาแล้ว มีคะแนนมาแล้ว 6 คะแนน เช่นเดียวกันที่หนึ่ง ที่สอง ที่หนึ่ง สอง สายสาย ในเที่ยวนี้เจอกันจะแพ้แน่นอน หนีแพ้แมตช์นี้แน่นอน เอาละเว้ย ทางด้านของสาวพิงค์ สาวพิงค์หนี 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 แล้วก็ปล่อยพายหงายมือ พรวดเข้าเส้นชัย
มานี้สะกิดขึ้นมาเลย ตีกันเชียร์ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม มาไป เอาแล้วจ้ะ ของน้ำน้ำเงิน เอาเทวราช เอกขจร เอกขจรจากพี่น้องบ้านท่าบ่อ ยักษ์น้อยก็มีแรงอัดเข้าไป ลุกขึ้นไป อัดเข้าไป ใส่เข้ามา เอาแล้วจ้ะ จะเข้าได้หรือไม่
คู่คี่สูสี บัวแก้ว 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 แล้วก็ปล่อยพายหงายมือ เข้าเส้นชัย กรรมการยังตัดสินไม่ได้นะครับ ต้องดูวิดีโอนะครับ ไม่ ตัดสินไม่ได้ครับ ต้องดูวิดีโอนะครับ
สำหรับ
ดูวิดีโอว่ามันยังเสียบปลั๊กอยู่ไหม
ลืมเสียบปลั๊ก
ครับ สำหรับเรือคู่ที่ 7 นี้นะครับ เป็นเรือ 30 ฝีพายสายบีครับ บัวแก้วกับคำอมรินทร์วารี กับเดชขจร เรือที่ชนะในเที่ยวนี้นะครับ เป็นเรือในร่องน้ำแดง คือเรือบัวแก้วกับคำอมรินทร์วารี เป็นเรือชนะครับ พี่น้อง
สวดๆ นะครับ